สวัสดีครับอ่าสวัสดีคลิปที่สามคลิปสุดท้ายนะฮะก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์วันอาทิตย์ในรอบเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ทางด้านการงานของคนที่เกิดในวันเสาร์เป็นอย่างนี้นะครับ คนที่เกิดในวันเสาร์เป็นคุณเป็นคนที่มีเครดิตทางการเงินสูงมากนะครับให้ผลดีกับคนที่ทำเซลแมน พวกไฟแนนซ์หรือว่าพวกที่วิ่งเต้นเกี่ยวกับระบบ สินเชื่อบุคคลหรือระบบเกี่ยวข้องกับพวกที่เป็นลูกหนี้อะไร อะไรต่างๆถือว่าคุณเป็นคนที่มีเครดิตทางการเงินสูงถ้าพูดในเรื่องการเงินคือคนที่เกิดในฤดูในวันเสาร์ช่วงเดือนนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงเวลาเริ่มต้นของการระดมทุนเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอาจจะเปิดกิจการใหม่อาจจะเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆแต่ถ้าถามว่าในเดือนนี้ควรที่จะมีการลงทุนไหมอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องรอก่อนนะครับหลังจากวัน ก็อาจจะเริ่มต้นหลังประมาณปีใหม่ปีใหม่ไปแล้วนะครับจึงจะดีเพราะว่าจากที่ดูไพ่มาทั้งหมดแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าเศรษฐกิจทางบ้านเมืองเราเนี่ยจะชะลอตัวนิดหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆคนหลายๆหลายๆหลายๆหน่วยงานหลายๆบริษัทเขายังไม่ค่อยมั่นใจกับสภาวะโดยทั่วๆไปต่างฝ่ายต่างก็ปรับจูนหากันอยู่ว่าเอ๊ะจะเอายังไงจะไปยังไงเป็นช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนถ่ายหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ใกล้ปีใหม่แล้วก็เลยทำให้หลายๆหลายๆบริษัทหลายๆที่เนี่ยชะลอการลงทุนชะลอการเริ่มต้นใหม่ และแต่ว่าอาจจะมีการแค่ติดต่อประสานงานกันคุยกันมีวางแผนโครงการไว้เฉยๆแต่ยังไม่ใช่เวลาที่จะมาลงทุนเพราะดูจากไพ่แล้วดวงการเงินในช่วงนี้ถือว่าต่ำนะฮะดวงการเงินถือว่าต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินการลงทุนในช่วงนี้อาจจะชะลอตัวลงไปได้เพราะนั้นต้องส่งผลกระทบถึงคนที่เกิดในวันเสาร์อยู่แล้วเพราะคนที่เกิดวันเสาร์เป็นคนที่มีเครดิตทางการเงินสูงวิ่งเต้นในเรื่องของการเงินเนี่ยสูงมากบางคนอาจจะทำธุรกิจเรื่องของตลาดหุ้นหรือว่าเป็นโบรกเกอร์เป็นคนที่ซื้อขายอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็เป็นคนที่มีเครดิตทางการเงินดีแต่ว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะพลาดซะส่วนใหญ่นะครับอาจจะเงินที่ได้มาอาจจะไม่มากพอเท่ากับเงินที่ลงทุนไปเพราะนั้นระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับทางด้านการเงินทางด้านการงานก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีการถีบตัวมีการปรับตัวมีการขยับขยายกิจการแต่ก็อยู่ในภาวะที่แคบๆไม่ได้กว้างอะไรมากเพราะว่าคุณมองภาพรวมค่อนข้างที่จะเยอะเพราะคนที่เกิดในวันเสาร์เป็นคนที่มองอะไรไกลๆมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องของธุรกิจแต่ว่าอยู่ในกรอบของการ อยู่ในกรอบของการที่คุณจะมองเห็นได้คุณสามารถอยู่ในกรอบที่คุณเรียกเรียกได้ว่าคุณวางใจว่าถ้าทำตรงนี้คุณสามารถที่จะดูแลได้แต่ถ้ามากกว่านั้นคุณยังไม่ลงทุน นะครับนี่คือความสามารถเฉพาะตัวของคนที่เกิดในวันเสาร์ ทางด้านความรักนะครับมีการเริ่มต้นแล้วนะครับถ้าสมมุติใครที่เดินทางต่างประเทศบ่อยๆเนี่ยพูดได้เลยว่าคุณกำลังจะเกิดความรักกับคนต่างชาติหรือว่าแฟนของคุณจะเป็นคนต่างชาติแต่ถ้าใครก็ตามนะครับที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะฮะดวงความรักของคุณจะเริ่มต้นจากการเดินทาง บางทีนักเรียนนักศึกษาอาจจะย้ายสถาบันไปเรียนอยู่ในจังหวัดอื่นขอนแก่นเชียงใหม่อะไรต่างๆอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีการก่อตั้งเริ่มต้นความรักเกิดขึ้นนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับคนที่เกิดในวัน เสาร์นะครับ ปัญหาและอุปสรรคคุณเป็นคนที่เอื่อยเฉื่อยนะครับเรื่องของเวลาเนี่ยคุณต้องระมัดระวังนิดหนึ่งต้องรักษาเวลาหน่อยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยปัญหาและอุปสรรคก็คือเกิดมาจากความเจ้าชู้ของคุณนั่นเองคือคุณโดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้มากแต่เพราะบุคลิกหน้าตาท่าทางของคุณที่ฟังที่ดูแล้วคนเห็นแล้วคนเพศตรงข้ามเห็นแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าชื่นชอบชื่นชม ทำให้เขาเหมือนกับว่าอยากจะมาติดต่ออยากจะพูดคุยกับคุณแต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับ คุณก็ยังคงให้ความหวังกับทุกคนไม่ได้หมายความว่าคุณปฏิเสธไปหมดแต่คุณให้ความหวังกับทุกคนแต่คุณไม่ค่อยรักษาเวลาเท่านั้นเองนะครับอุปสรรคก็คือเรื่องของเวลาเพราะนั้นต้องหมั่นเซตเวลาให้มันเข้าท่าหน่อยบางทีบางครั้งคุณอาจจะมองเรื่องความรักกลายเป็นธุรกิจไปนะครับเพราะคุณเป็นคนที่มีหัวทางด้านธุรกิจนิดหนึ่งนะครับอ่ะนี่คือคนที่เกิดในวันเสาร์นะฮะมาดูคนที่เกิดในวันอาทิตย์สำหรับเดือนนี้นะครับ คนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะทางด้านการงานโอเหนื่อยนะครับทางด้านการงานเหนื่อยบอกได้เลยว่าต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับระมัดระวังเรื่องของการงานเรื่องของงานอาจจะผิดหวังพลาดหวังนะครับให้ผลดีก็คือคนที่รับเหมานะฮะคนที่รับเหมาคนที่ตอกเสาเข็ม คนที่ทำธุรกิจถมดินคนที่ทำธุรกิจพวก รถแบ็คโฮรถเกตรถไถพวกอะไรต่างๆพวกนี้ถือว่าโดดเด่นนะฮะไปได้สวยพวกที่ทำร้านของเก่าพวกที่ทำธุรกิจเรื่องเกี่ยวกับโลหะโรงหล่อโรงหลอมเหล็กอะไรต่างๆโรงหล่อพระอะไรต่างๆนี่ก็พอที่จะไปได้บ้างนะครับ นะฮะอันนี้คือในเรื่องการงานแต่ถ้าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะเดือนนี้มีปัญหาเรื่องของการใช้จ่ายเยอะนะครับบางทีบางครั้งเนี่ยคุณพลาดคุณตั้งความหวังไว้สูงมากในเรื่องของการเงินแต่ในช่วงกลางเดือนช่วงประมาณตั้งแต่วันที่วันนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่สิบแปดคุณอาจจะต้องเสียใจกับสิ่งที่คุณทำลงไปเพราะนั้นต้องระมัดระวังนะสิ่งที่จะที่ทำลงไปก็คือเรื่องของการเงินบางทีคุณคาดหวังไปเยอะบางทีคุณมองว่าถ้าคุณทำตรงนี้ทำนำเสนอสินค้าไปตรงนี้ลูกค้าต้องชอบและที่สำคัญเนี่ยเขาต้องรับแน่นอน พอถึงเวลาส่งเขาก็โอ้โหคุยกันดูดีมากแต่พอเอาสินค้าไปให้ดูกลับกลายเป็นว่าทุกอย่างมันพลิกล็อกไปซะอย่างนั้นเพราะนั้นต้องระมัดระวังนะเรื่องของการเงินมันมีเกณฑ์พลิกล็อกสูงมากนะครับทางด้านความรักเนี่ยนะครับ คุณจะเจอผู้หญิงที่สูงวัยนิดหนึ่งนะสำหรับผู้ชายนะต้องพูดถึงผู้ชายก่อนผู้ชายจะเจอผู้หญิงสูงวัยฐานะทางการเงินดีถ้าไม่ดีมากก็คืออยู่ในระดับกลางๆแต่ไม่ได้เป็นระดับล่างก็ถือว่าเป็นระดับกลางๆพอที่จะ support ทางด้านการเงินของคุณได้เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการงานของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก็คือการงานส่วนหนึ่งการเงินส่วนหนึ่งมาจากแฟนมาจากคนรักนั่นเองนะครับสำหรับคุณสุภาพสตรีนะฮะบอกได้เลยว่าถ้าในเรื่องความรักคุณจะต้องเข้าไป support แฟน support สุภาพบุรุษมากขึ้นนะครับก็คือหมายถึงว่าความรักของคุณเนี่ยอาจจะรองมาจากเรื่องของการเงินเพราะนั้นระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับปัญหาและอุปสรรคก็คือเกิดขึ้นจากในเรื่องของความเครียด เป็นเพราะว่าคุณเดินทางบ่อยคุณมีเรื่องที่จะต้องเดินทางมีเรื่องที่จะต้องคิดมากบางทีบางครั้งเนี่ยคุณก็รู้สึกล้าท้อถอยนะฮะจนอยากจะเดินหนีออกจาก งานที่ทำหรือว่าเดินหนีออกจากใครสักคนหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องความรักหรือว่าในเรื่องของการงานคุณเจอเรื่องอะไรที่มันหนักๆมาเยอะนะครับทำให้คุณ ถอดใจก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยอุปสรรคปัญหาก็คือกำลังใจต้องสร้างขึ้นมาให้เยอะๆนะครับ ถ้าจะบอกว่าในเรื่องของการทำบุญควรทำยังไงคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะเรื่องของการทำบุญทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์นะครับอาจจะเป็นการถวายพวก เวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์จะเหมาะมากเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ยารักษาโรคหรือว่าคนหรือว่าถ้าใครที่สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงก็อาจจะบริจาคอวัยวะนะครับบริจาคเลือดช่วยสภากาชาดอันนี้ใช้ได้นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะฮะคนคนที่เกิดในวันเสาร์ในเรื่องของการทำบุญนะอันนี้อันนี้จบแล้วนะฮะที่ทำนายไปก็คือจบแล้วแต่ว่าจะมาเน้นในเรื่องของการทำบุญว่าควรทำบุญแบบไหนคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยนะครับถ้าจะทำบุญทำบุญด้วยอาหารการกินนะครับถวายพระไม่ว่าจะเป็นอาหารหวานคาวหรือใส่บาตรตอนเช้านะครับและที่สำคัญก็คือทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่มให้กับวัดที่ท่านต้องการจริงอันนี้จะช่วยได้ทำให้การงานของคุณก้าวหน้าขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหมั่นทำบุญอาจจะใส่บาตรด้วยการอาจจะไปทำบุญสร้างพวกสื่อธรรมะพวกซีดีพวกหนังสือธรรมะอันนี้ช่วยได้เยอะสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับมาดูการทำบุญสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันก็อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าก็คือเติมน้ำมันตะเกียงนิดนึงนะครับแล้วก็ ช่วยเหลือเด็กกำพร้าแล้วก็ถ้าใครนะฮะเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยเคยทำแท้งมานะครับ ถ้าคนที่เกิดในวันพุธกลางวันแล้วทำแท้งมาผมบอกได้เลยว่าตอนนี้คุณกำลังเผชิญปัญหาเหมือนกับมีวิญญาณบางอย่างสิงสถิตอยู่ในตัวของคุณคุณจะเริ่มรู้สึกเจ็บไข้ได้ป่วยปวดเมื่อยอะไรต่างๆรู้สึกว่าช่วงประมาณบ่ายสองโมงเป็นต้นไปคุณรู้สึกร้อนๆหนาวๆวูบๆวับๆเหมือนจะเป็นไข้เหมือนจะไม่สบาย นะครับต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าดวงวิญญาณบางดวงกำลังเกาะกลุ่มคุณอยู่ตอนนี้เขากำลังขอส่วนบุญในเรื่องของอาหารการกินแล้วก็เศษเสี้ยวบางอย่างนะครับ ใครที่เกิดวันพุธกลางวันถ้าไปทำแท้งมาที่ผ่านมานะครับผมพูดตรงๆไปเลยว่าคุณจะถึงเวลาที่คุณจะต้องให้เขามาเกิดแล้วนะครับ เพราะเขากำลังรอเวลาที่จะมาเกิดกับคุณรอเวลาที่คุณนิ่งเมื่อไหร่เขาก็จะมาเกิดเพราะนั้นเนี่ยนะครับให้ดีจริงๆเนี่ยนะฮะไปทำบุญด้วยการถวาย พวกอาหารการกินช่วยเหลือ ให้กับเด็กกำพร้าคงไม่ต้องเรียกว่าถวายไปบริจาคช่วยเหลือเด็กกำพร้าช่วยเหลือเด็กยากจนช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสอันนี้จะช่วยได้นะครับมาดูวันอังคารนะฮะ สำหรับวัน วันพุธกลางคืนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีวันพุธกลางคืนว่าไปแล้วนะฮะวันอังคารนะครับทั้งวันอังคารเนี่ยนะครับการทำบุญเนี่ยนะควรทำบุญด้วยการถวายพวก หลอดไฟพวกเทียนพรรษาพวกนี้ช่วยได้นะครับพวก แล้วก็สร้างสื่อธรรมะนะครับช่วยเหลือทางด้านไม่ว่าจะเป็นด้านวิทยุสื่อสารธรรมนะครับหรือว่าช่วยเหลือในเรื่องของอาหารการกินบริจาคถ้วยโถโอชามนะครับแล้วก็ช่วยเหลือทางด้านการซื้อขายพวก ก่อสร้างกุฏิศาลาการประเรียนอะไรต่างๆพวกที่ทำได้นะครับนะฮะสำหรับคนที่เกิดในวันในวันอังคารนะครับนะ อันนี้คือภาพโดยรวมของคนที่เกิดในวันทั้งเจ็ดในรอบเดือนสิงหาคมนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเจาะดวงชะตากับผมไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์หรือแวะมาดูที่ออฟฟิศ ก็สามารถที่จะแวะเข้ามาดูได้หรือว่าโทรเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดกันก่อนนะว่าดูยังไงทำยังไงมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างก็โทรเข้ามาสอบถามกันที่เบอร์ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่งนะครับและต่อจากนี้ไปเนี่ยนะฮะอีกประมาณสัก ช่วงประมาณจากนี้ไปประมาณ ไม่นานสักเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาเจาะดวงชะตาในเรื่องของความรักตัวล้วนของคนที่เกิดในวันทั้งเจ็ดนะครับโดยใช้บอกผ่านทางไพ่ออราเคิลนะครับ ซึ่งลองดูนะฮะว่าความฉมังความแม่นยำของไพ่ออราเคิลเนี่ยนะครับในแต่ละวันสำหรับคนที่เกิดเนี่ยจะเป็นยังไงทางด้านความรักการงานอะไรต่างนะครับเป็นการเสริมเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คงจะต้องจบกันไปก่อนนะฮะสำหรับในดวงแต่ละวันคนคนที่เกิดในวันทั้งเจ็ดนะครับกับผมหมอกิต Surely ใครที่มีปัญหาอะไรไม่สบายใจนะฮะอยากติดต่อสอบถามพูดคุยก็สามารถพูดคุยได้นะครับแต่ยังไม่ได้เปิดไพ่ให้นะฮะเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าคนที่โทรเข้ามาส่วนใหญ่แล้วจะโทรมาบอกวันเดือนปีเกิดไม่ต้องบอกครับเพราะว่าผมใช้ไพ่เป็นสื่อนะฮะเพราะฉะนั้นเปิดไพ่มาปัญหาทุกอย่างก็จะสามารถทราบได้หมดและที่สำคัญก็เหมือนอย่างที่คุณที่เคยเคยดูนั่นแหละว่าพอดูแล้วคุณจะรู้สึกว่าทึ่งในคำทำนายที่ผมทำนายออกไปนะครับอ่ะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนเวลาเวลาก็อาจจะเบาบางลงไปขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมแล้วพบกันใหม่กับผมหมอกฤษณ์ Surely สำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากมีความสุขมากๆสวัสดีครับ